สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ มื้อนี้มาแจ้งข่าวพี่น้องจ้า มีข่าวข่าวมาแจ้งกับพี่น้องเนาะ อ่า เกี่ยวกับงานใกล้ๆมื้อนี่แหละค่ะ ใกล้ๆสิฮอดมื้อ ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สิมาเล่นใกล้ๆบ้านนั้น อ่าคำมอดเนาะค่ะ ใกล้ๆบ้านเตยนี่แหละ เล่นใกล้ๆเนี่ยค่ะ มีข่าวๆมาแจ้งกับ เอฟ ซี ทุกท่านอ่าอยู่ บ้านใกล้เรือนเคียงค่ะ อยู่เขตพื้นที่ใกล้ใกล้เคียงเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เพราะว่างานบุญมือมือ วันที่ยี่สิบสี่ พฤษภาที่สีฮ้อนเนี่ยค่ะ พอดีมื้อนั้นที่เตยได้เข้าไปอั่นประชุมผู้ปกครองในโรงเรียน อ่าในโรงเรียนของน้องลูกตาลเนาะจ้ะพอดีอ่าคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วก็ผอ.โรงเรียนเพิ่นได้ประกาศ <coughs> เกี่ยวกับอ่า ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานของของวันที่ยี่สิบสี่เนาะจ้ะ ประชาสัมพันธ์ให้ ผู้ปกครองรับทราบแล้วก็กระจายข่าวซอยๆกันพี่น้อง ก็เลย อ่ามื้อนี้ก็เลยมามากระจายข่าวให้พี่น้องเขาได้ รู้ได้ทราบกันนะพี่น้อง เพราะว่างานมื้อมื้อวันที่ยี่สิบสี่ที่เพิ่นจะจัดขึ้นเนี่ย เพิ่นจะเป็นงานการกุศลแต่ก่อนเนี่ยก็คือจะแค่ปักดอกไม้เนาะค่ะแล้วก็ตามศรัทธาพี่น้องเขา ตามศรัทธาพี่น้องเขาสิใส่อัน อันบาทใส่ขันเท่าใดแล้วแต่พี่น้องเขาจังซี่นะทุกทุกปีที่เพิ่นจัดเนาะจ้ะแต่ปีนี้พิเศษแน่คือเพิ่น อ่าจะเป็นงานการกุศลที่พิเศษขึ้นมาอีกน้อยนึงเนาะจ้ะคือ อ่า หาหาทุนสมทบทุนเพื่อที่จะ สร้างหอแก้วเอ่อหอ อ่าหอแก้วแหละหอที่อ่า จะ บรรจุบรรจุเรือนอย่างก็อ่าที่ อ่าสรีระของพระคุณอันพระคุณเจ้าของพระครูถาวรชัยวัฒน์นะจ๊ะของอัน ที่หลวงปู่คงนะคะที่เพิ่นนั่นมรณภาพไปแล้วนะจ๊ะก็คือจะเฮ็ดเป็นหอที่จะ อ่า เก็บสรีระ อ่าเพื่อที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เข้าไปกราบไปไหว้ค่ะ เพิ่นจะสมอ่าหาหาทุนสมทบทุนเพื่อที่จะสร้างตรงนี้เนาะจ้ะ อ่าแล้วก็เพิ่นก็แจ้งมาว่า บัตรการกุศลนี่บ่อ่าพี่น้องเขาก็คือสิหยิบต้องได้เนาะจ้ะซอยซอยอัน อ่า บุญซอยกุศลนี่กันได้ก็คือบัตร บัตรราคาห้าสิบบาทบัตรราคาห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อแจ้งข่าวไปให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงหรือลูกศิษย์ลูกหาทุกๆท่านที่อยู่ ละแวกใกล้เคียงหรืออยู่ทางไกลทางใดก็ได้จ้ะที่อยากมาร่วมบุญร่วมกุศลของ วัดเฟือแฝงเพื่อที่จะสร้าง อ่าหอตรงนี้ที่จะบรรจุที่จะไว้เขาเอิ้นว่าหยังก็คือ <laughs> เอิ้นบ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะที่จะเอาสรีระเพิ่นไปไว้นะจ๊ะของของมัน อันพระหลวงปู่คงไปไว้ตรงนั้นนะจ๊ะเพื่อจะให้ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็อ่าทุกๆท่านที่อยากเข้าไปกราบไปไหว้จังซี่จ้ะเพิ่นจะหาทุนสร้างตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาแจ้งข่าวพี่น้องนี่ล่ะว่ามื้อที่เพิ่นนี่ไปประชุมมื้อนั้นน่ะ อ่าคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วก็ผอ.โรงเรียนเพิ่นก็เลยบอกว่า บัตรราคาห้าสิบบาท เป็นการกุศลเนาะพี่น้องเนาะคือสิบ่แพงหลายไปอันคือสิบ่แพงไปก็น่ะแพงแพงไปโพดคือสิบ่แพงไปหลายดอกเนาะพี่น้องพะนะเพิ่นว่า ห้าสิบบาทพี่น้องจ้าเป็นการกุศลเด้อพี่น้องเด้อท่านใดอ่าบ้านไกลเรือนเคียง เอฟ ซี ต่างๆที่เพิ่นอยากเข้ามา อ่าร่วมบุญร่วมกุศลนำ แจ้งข่าวต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ สามารถแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเด้อฝากประชาสัมพันธ์งานการกุศลของหลวงปู่เฮานำแน่วัดเฟือแฝงบ้านหนองปะแดง ของเฮานี่แหละพี่น้อง ฝากประชาสัมพันธ์ให้พี่ให้น้องลูกศิษย์ลูกหาทุกๆท่านเด้อทางไกลทางไกล อ่า อยากเข้ามาสม สมทบทุนเฮ็ดบุญ เมื่อนั้นปักดอกไม้กะ เออบ่ได้บ่ได้บ่ได้ปักดอกไม้เนาะปีนี้บ่ได้ปักดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เพิ่นว่าเป็นบัตรเป็นบัตรการกุศลห้าสิบบาท บ่ได้ ลืมไปเพราะทุกปีเพิ่นปักดอกไม้เนาะปักดอกไม้ก็ยี่สิบบาทสิบบาทแล้วแต่กันศรัทธาพี่น้องเฮาสิใส่บาตรใส่ขันเนาะแต่ว่าปีนี้เพิ่นขอขอ ขอความอนุเคราะห์แน่เฮ็ดบัตรการกุศลขึ้นมาห้าสิบบาท เพื่อที่จะสมทบทุนการสร้างหอเก็บสรีระของพระ พระคุณเจ้า หลวงปู่อันพระครูถาวรชัยวัฒน์ หรือหลวงปู่คงวัดเฟือแฝงของพี่น้องเขาเนี่ยล่ะจ้ะของลูกศิษย์ลูกหาแถวอันละแวกนี่ล่ะจ้ะ เป็นพระพระเกจิที่ที่เตยนับถือเนาะจ้ะเตยนับถือหลวงปู่คงเพิ่นมาตั้งแต่ แต่ใดแต่ใดจ้ะเตย จะคล้องพระ เหรียญเพิ่นตั้งแต่สมัยเตยเพิ่นเฮ็ดรุ่นแรกพุ่นละจ้ะแต่รุ่นแรกเลยค่ะเตยเตย จะคล้องเพิ่นตลอดจะรักษาเพิ่นไว้ตลอดจ้ะจะเก็บรักษาไว้ตลอด ก็คือนี่ล่ะพี่น้องมาแจ้งข่าวพี่น้องเขานี่ล่ะจ้า อยากให้พี่น้องให้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันหลายๆพี่น้องเลย อ่ามาเบิ่งหมอลำได้รับความสนุกสนานความอ่า คืนเคงเฮฮาแล้วก็ได้บุญไปน้ำกันจ้ะ มาเฮ็ดมาเฮ็ดบุญน้ำกันห้าสิบบาทคงสิบ่ บ่มากเกินไปเนาะพี่น้องเนาะร่วมบุญร่วมทุนกัน อ่าเฮ็ดบุญไปน้ำกันสร้างบุญร่วมบุญไปน้ำกันพี่น้อง กับ อ่า หอเก็บสรีระของพระคุณเจ้าพี่น้องจ๋า จังซั่นล่ะค่ะพี่น้องแจ้งข่าวข่าวกันแค่นี้ละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง เอฟ ซี น้องฮักแพง เอฟ ซี อีหลาปาย เอฟ ซี อ่าน้องปอมแปมน้องแอมน้องมะนา เอฟ ซี บ้านฮักทุกๆบ้านทั่วโลกค่ะ เอฟ ซี ของ อ่าศิลปินทุกท่านของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็ขอบคุณบอโจซอนุชยาสุภาพปามนาถค่ะ ที่เปิดโอกาสให้กับ ครอบครัวคำมอดจ้ะขอให้ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญค่ะร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขค่ะพบพ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้องหลังจากแจ้งข่าวพี่น้องเกี่ยวกับบัตรการกุศลของอ่างานหลวงปู่ของเราแล้วเนาะค่ะ ของหลวงปู่คงวัดหัวแฝง หลังจากแจ้งข่าวเข้าไปแล้วพี่น้องจ๋า ท่านใดผ่านไปผ่านมาอ่า ทางบ้านของกรุงเก่าค่ะ อยากแวะเข้ามา กินน้ำเย็นๆยินดีต้อนรับด้วยพี่น้องเด้อที่ทุ่งนาของคำมอดค่ะ วิ่งว่าวกาแฟโบราณพี่น้องจ๋า เปิดบริการคือเก่าแล้วมื้อนั้นก็ได้ แล้วก็ เอ่อ แวะเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวแวะเข้ามาเล่นนำได้เลยจ้ะสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาหา เป็นกำลังใจให้ ต้าวลูกตาลได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ทุ่งนาเด้อพี่น้อง <laughs> มากินน้ำเย็นๆก่อนค่อยเดินทางเนาะค่ะมาพักผ่อนกันอันอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก่อนค่อยเดินทางไปเข้างานก็ได้พี่น้องเพราะว่ามันบ่ไกลจะห่างจากงานประมาณห้าหกกิโลค่ะ แวะมากินข้าวกินน้ำนำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋า ผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาเล่นนำได้ค่ะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องจ๋าที่ให้ความรักความเมตตากับต้าวลูกตาลเนาะพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยจ้า
แผลเป็นในชีวิต ทำให้เราเป็นเรา ไม่ควรย้อนกลับไปแก้มัน และนายไม่มีอะไรพังจนนายต้องซ่อมนี่